มาครับกับสวัสดีครับอีกครับสวัสดีครับเช่นหันึ่งครับผม
สวัสดีคร บ อีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับนี่ครับอันรอด มื่อนี้แวะเข้ามายามเซียว อืม
อืมครับผม
อันนี้
มาเห็นกันดีใจ
อืม
นี่
สั่งต้มแซ่บๆมา
ต้มเปื่อย
อืม
ข้าวต้มใส่ไข่ก็มีครับ
แล้วก็ข้าวต้ม มื้อนี้อาจารย์รอดเรา
ลาบก้อยซอยแซ่ก็มีครับผม
อืม มีตัวแนวร้านลาบอุบลเด้อครับ เด้อ
ครับอืม
ลาบอินดี้แม่นบ่ ยาย อุบลอินดี้ว่านะแล้วว่า อืม
อุบลอินดี้ครับผม
แวะเข้ามา ครับ มาได้เลย
มาได้เลยครับแซ่บ
กระตุ้มลมกระตุ้มลมสิบเก้า
อืม
ตรงเข้ามาเลยในซอยเนี่ยมามาพอสะพานน่ะพอสะพานนั่นให้แล่นขึ้นสะพานมาเลยบ่บ่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวคลองเด้อให้แล่นขึ้นสะพานมาเลย
ผ่านไปผ่านมา
อืมแล้วก็ตรงดิ่งมาเลยจะมาเจอร้าน
แม่นครับ
ไอ้ลาบ อินดี้อุบล
อินอินดี้อุบล
อืม
ครับมันว่ามันมีตลาดเลยมีหลายอย่างเลย
อุบลอินดี้ ครับกับเขาวกับเขาวเรามีหลายอย่างนะครับเด้อมี
ครับต้มก้อยซอยแซ่ซุปน้ำหมูกน้ำไม้มีหมดเลย
เอ่อ มีตำสัวตำบ่สัวตำร่วมตำทะเลตำหยังมีเบิดแม่นบ่แม่นบ่ยายเออมีครบ
มีหมดมีหมดมีหมด
ครับ มีต้มแซ่บต้มขมลาบก้อยขมตายแบบบ่ต้องฟ้องร้องกันเลยบ่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลก็มีครับ
แม่นครับ ขมตายบ่เอาเลี้ยง
อ่า เออบ่เอาเรื่องกันเลย
โอ้แม่นอยู่ความนี่
คัน กินอยู่ร้าน ลาบอินดี้อุบลเราตายนี่บ่ต้องฟ้องกันเลยเออ
บ่รับผิดชอบเลย
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นว่าขมตายบ่เอาเลี้ยงเนาะ
ผมเออบ่เอาเรื่องกันเด้อ
เออ
เออ
อีหลีครับนี่นี่
เออบ่บ่เรื่องกัน
ครับผมอันนี้บอกความจริงครับนี่
เอ๊ะมันถือว่าอาจารย์
คือคือ
บ่รับผิดชอบเลยบ่
รับผิดชอบนะเขาสั่งขมตายบ่เอาเลี้ยงเนาะ
โอ้โอ้เออเออเนาะ พอแม่ค้าเราเห็นให้ได้
ครับได้ตามสั่งครับผม
ขม ขมอีหลี กินแล้วขมแล้วตายเนี่ยแบบบ่ต้องเอาเรื่องกันเลย <laughs> อาจารย์ดอนเราว่า
อืม เออขมตายบ่ต้องเอาเลี้ยงกันเด้อ
เออ
กันว่าสั่งขมขมอ่ะ
อืมมันสั่งขมเนี่ยเราขมอีหลี
อ่า
อยู่ร้านนี้เราขมอีหลีครับ
แมนครับแมนครับผม อาจารย์ออด
นี่ต้มขมนะพี่น้องเดี๋ยวผมสิซดให้เบิ่งนี่
ร้อยสี่ครับ การันตีให้เลยครับ ร้านนี้แซ่บ
อืมนี่ต้มขมขม
ลองมา เลาะซิมึงนะครับเด้อ
อืม
เอ้ย
เบิดเท่านั้นครับ
มื้อนี้ ต้องได้หยังจะยังล่ะกับแม่ค้ามื้อนี้
เอาแล้วเด้อบัดนี้งั้น อืม
แม่นครับโอ้กับข้าวเราเฮ็ดแซ่บครับ
แซ่บแซ่บรับประกันอืม
มีทุกอย่างมี
เอาทีลารับประกัน
ต้มเปื่อยอืม
เอาทีลานี่สิมักกินก้อย ที่ที่ตามที่เอาลงในคลิปเด้อก้อยบัวลอยนี่ บัวลอยมีบ่ยาย ก้อยบัวลอยนี่คือ
ฮะ
ก้อยเนื้อฟักนี่แซ่เลือด
บัวบัวลอยบอกเพื่อนยากนี่
เออบัวลอยเพิ่นจากของคาราบาว <laughs> บ่ มันจะเป็น คันคันเหล้ามีเดี๋ยวเอาไม่เห็นใน อาจารย์ว่ากินก็ได้
โอ้ยคันสั่งเราได้หมดเด้
กินดิบบ่
กิน
เห็นบ่
กินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าคันใดเขามารอบเช้าเนาะ เรามีเนื้อมา
แม่นครับบ่
เดี๋ยวเฮ็ดบัวลอยให้กิน
ครับสั่งเราได้
เอาสิปรุงเองพร้อม
อืมยามเพิ่นไปตลาดไปหยังซี้เพิ่นซื้อมาให้นะเรามาเฮ็ดจัดแจงเองก็ได้
บ่ว่าว่าแต่เรามีเนื้อกับมีเลือดสดๆอืม
นั่นล่ะเราไปตลาดซุมื้อเราให้เลาสั่งเลาซื้อมาให้
มีเนื้อ มีเลือดแล้วก็มีเครื่องใน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเศษบัวลอยสู่กินนี่อยู่ร้านเฮาเนี่ยอยู่หน้าค่ายนี่แหละอืม
เอาเลือดหาเอานำแถวหมู่นี้บ่ได้บ่
ว้า เอาตรงข้าง
เออ เอาโต๊ะข้างๆคันมีโต๊ะข้างๆเอาแม่นอยู่ตรงข้าง
ตรงข้างมันมีเลยอาจารย์ ตรงกลางมัน
อันนี้เว้ากัน
เพิ่นเข้าไปเฮ็ดงานครับช่วงนี้เพิ่นเข้าไปเฮ็ดงานเด้อ
ครับ เว้ากันหัวนวลหัวม่วนนะครับเด้อครับเด้ออย่าถือสาโกรธซาเด้อครับ
ลูกค้า ลูกค้าเพิ่นก็สิมีช่วงเที่ยงเนาะ
ครับผม
อืมเพิ่นสิมาอุดหนุนกันเต็มร้านพุ่นล่ะ
อืม อันนี้ก็มานั่ง
สิเอาเข้ามา
เล่นนั่งกินพอม่วนๆกับ
มีโอกาสแวะเข้ามา
อืม
ครับ
อ้ายใหญ่ชายใหญ่อาวใหญ่นี่ล่ะ
ไอ้อาจารย์ออดนั่นล่ะ เอ่อเสี่ยวออดนั่นล่ะ
อืม
เอิ้นเอาทีหลาซื่อๆเอาเอาธรรมดาซื่อก็ได้อาจารย์
อืม ครับครับผม
กับเอานี่ล่ะ
รู้แล้วอาว
เออนั่นล่ะจังซั่นล่ะโอ้ยเข้าทางเลย
อาวใหญ่ เดี๋ยว
เอาซื่อๆเอาซื่อๆ
กิน
เอากินน้ำกินน้ำ
กินน้ำก่อนเอาโอ้ย
อืมกินน้ำนะโอ้ยเนาะ น้ำเด้อครับเด้อ
นั่นครับผู้ใดอยากก็มากินนำกันนะครับเด้อ
อืม มื้อนี้พาอาจารย์วัดกินน้ำ วิตามินซีวอเตอร์
อืม
ครับ เจริญอาหารพี่น้อง กินบ่ให้เรากินหลายดอกหูอยู่
โอ้
<laughs> เดี๋ยววิจารเรา <laughs> โอ้ เสียวมาแล้วใหญ่เลยนะเราจะว่าเลย
โอ้ดีใจแรงครับมื้อนี้ครับ ได้มาพ้ออาวพ้อ
ผมก็ตะหงิดตะหงิดอยู่เด้ คือบ่มีคนเดินมาทางแถวศาลายานี่เนาะว่าสิแวะเข้าไปหาเสี่ยวแน่ว่าซั่น บัดนี้ที่นี่พ่อตะแวะเข้ามาหาอาจารย์วัดแล้วว่าจมหาพอดีบัดนะ
โอ้ยจ่มบ่พอคาวเนาะ
ว่า โอ้ย เสี่ยวก็บ่เข้ามาหาเนาะเอาทีล่ะว่าซั่นแล้วว่า
เอ้าคือ
แล้วว่าเราพ่อเว้าจมบ่พอข้าวผมก็แวะเข้ามาแล้วว่าโอ้ยบ่ตายง่ายบ่อาจารย์
แม่นแม่นครับ
อืม
คันคนเว้าถึงกันนี่เห็นหน้ากันปั๊บแป๊บนี่บ่ตายง่าย
บ่ตายง่าย
เออ เว้าคราวเดียวก็จ่มถึงเจ้าแหม
ผมผมก็ว่าเด้ ผมขับรถเนาะผมก็ว่าเยอะโอ้ยมันมีคนเดินไปแถวศาลายาได้บ่ว่าสิแวะเข้าไปหาเสี่ยวจะเข้าก็ว่าอยู่เด้
เออ
ไปหาอาจารย์ว่าจะเข้าวะ
ผมก็คิดว่า
มันก็มีอีหลีผมผมจอดอยู่หน้าตั้งหัวเสียงแหม
ครับ
เขาก็มาเอิ้นรถปึ๊บ พี่ไปศาลายาพอนะว้ายยกมือเข้าทางเลยยกมือสุดศอกเลย
เข้าทางแล้วนะ เคยว่าอ้าวแม่มเอากูคือบ่เห็นมาจักเที่ยน้อเนาะ
เออ พอตมาส่งแล้วพอตมาส่งศาลายาแล้วมาหิดลเนาะครับเนาะผมก็กลับรถเลยขึ้นสะพานตรงดิ่งมาเลยเขาก็ทุ่มลมสิบเก้า พอดีก็จินฮอดอาจารย์บรรโยเพิ่นไปถ่ายทำ เอ็ม วี มา สามอาทิตย์บ่อาจารย์ ประมาณสามอาทิตย์เนาะ
ครับ แม่นๆครับแม่นไปทาง
ประมาณสามอาทิตย์ก็กินฮอดอยู่เนาะก็ มาลงจับปลาน้ำกันอยู่ค่ายน้ำกันอยู่จังไดจังหนีกันไปบัดนี้ให้
ปลาก็บ่ได้จับนำหมู่ซ้ำเด้อมื้อนั้น
ให้เอาจับปลาอยู่
ทางมันก็เลงพุ่นน่ะ
เออ
เอาจั่งใดน้อกูซั้นดอก
อืม
คิดว่าจั่งใดทั้งห่วงพู้นห่วงพี้คือกัน
บ่แม่นมื้อนั้นอาจารย์ขนก็จับน้ำเนี่ย
แม่นๆครับ
บัดนี้ไอ้ บ่าวบุญเติมมันไปเอิ้น
อืม
ว่ารถไอ้สิไปตั้งวัดนี่สิไปนี่ล่ะมาไปถ่ายทำ เอ็ม วี นี่สิออกแล้วนะ
ครับอืม โอ้มื้อนั้นไป
อาจารย์ขวัญเราก็
ริ้ว
เราก็บ่อยากขึ้นมาแล้วเราจับปลาเนาะครับหมู่ผมอยู่ข้างล่างเนาะเราก็บ่อยากขึ้นมา
เออ แม่นๆๆครับ
บัดนี้ที่ดีบ่าวบุญเติมมันไปเอิ้นดูกันเลยเออขึ้นมาไปซะอาจารย์มันเดี๋ยวมันจับกับอาจารย์นั่นวัฒนาตาจงก็ได้ว่าเนาะ กับหลานมัน ก็ม่วนอยู่ครับมื้อมากินปลาสางมื้อนั้นก็ม่วนอยู่
อืม
แต่อาจารย์อาจารย์จ้าบอยแล้วว่าไอ้ เราสิบ่ได้สาแล้วล่ะเราสิใช้แบบ แบบไอ้ ว่านแหเอา ว่านแหแล้วก็ไอ้ ซีดเบ็ดที่หยังกันมันได้จังซี่ก็ซีดเบ็ดเอา เราว่าคันคันคัน คันวิทย์น้ำเอามันใช้เวลาโดนพะนะ
แม่นอยู่
เราเลยว่าสิเอาแบบนั้นดีกว่าพะนะ ได้เท่าใดก็เอามากินกันอยู่ทั้งข้างสาเลยว่าซั่นเราว่าแบบ
ไผอยากกินก็กินไผอยากเอาไปเอาไป
เออ
เราว่าเราบ่เคยห้ามเลยหัว
ผู้ใดมีปลามาปล่อยได้เลยเด้อครับเด้ออยู่อั่น นี่ล่ะเพิ่นมีบ่อ
แม่นครับ หลายบ่
ที่จ่าบอย JB เขามีบ่อหลายบ่อเลยครับถ้ามีปลาก็เอามาปล่อยได้เลยครับปลาทุกชนิด ยกยกยกเว้นปลาชะโด ปลาชะโดมันกินเพื่อน นอกนั้นก็เอามาได้เลยพวกปลานิลปลาสวายปลาอะไรเอามาเลยครับปลาที่
ครับ ที่ ที่อาจารย์เพิ่นเว้ามานี่เป็น
ปลาหมอปลาอะไรเอามาหว่านเอามาลงที่บ่อได้
ความจริงทั้งหมดเลยครับเด้อ
ครับ ครับ
เฮ็ดได้ ได้คือเว้าอีหลีครับ
ครับ
ไผต้องการก็ อัญเชิญได้แม่นบ่
แม่น ที่ที่จ้าเรา
ครับผม
แถลงไปแล้วแต่มื้อนั้นล่ะแต่มื้อ มื้อมื้อเฮามื้อเราเฮ็ดบ่อล่ะ
แม่นแม่นแม่นครับ
มื้อมื้อที่อาจารย์ไปต่างจังหวัด
แต่ว่ามื้อนั้นผมบ่ได้อยู่
บ่อยู่เราเว้าตอนค่ำตอน
ครับ อืม
ตอนหมู่เอาดับอยู่อั่นสาที่สองนั่น
แต่ว่าช่วงตั้งสูบตั้ง